ในบรรดาเรื่องราวของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่มีอยู่เรื่องหนึ่งครับที่น่าสนใจมากๆ เป็นเรื่องของกษัตริย์ที่ทั้งทรงอำนาจและก็ยุติธรรมสุดๆ ที่ถูกกล่าวถึงในคัมภีร์อัลกุรอาน ชื่อของท่านคือซุลกอรนัย แต่ตัวตนที่แท้จริงของท่านกลับเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้เลย และวันนี้แหละครับ เราจะมาไขปริศนานี้ด้วยกัน คำถามที่เรียกได้ว่าถกเถียงกันมาเป็นร้อยๆ ปีในหมู่นักประวัติศาสตร์ แล้วก็นักวิชาการก็คือ ใครกันแน่ ใครคือกษัตริย์สองเขาคนนี้ คือในคัมภีร์นะพูดถึงความยิ่งใหญ่ของท่านไว้เยอะมาก แต่ตัวตนจริงๆ เนี่ยยังคงเป็นปริศนาอยู่เลย เอาล่ะ การถกเถียงส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ มันจะมุ่งไว้ที่บุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์อยู่สองท่าน ท่านแรกก็คืออเล็กซานเดอร์มหาราชจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ของกรีก อีกท่านก็คือพระเจ้าไซรัสมหาราชกษัตริย์แห่งเปอร์เซียที่ขึ้นชื่อเรื่องความยุติธรรมมากๆ คำถามก็คือ แล้วใครกันแน่ล่ะ คือซุลกอรนัยตัวจริง โอเค ก่อนจะไปไกลกว่านี้ เรามาเริ่มกันที่จุดที่น่าจะทำให้หลายคนสงสัยที่สุดกันก่อนเลยดีกว่า นั่นก็คือ ชื่อของท่านครับ ซุลกอรนัย หรือผู้มีสองเขาเนี่ย มันหมายความว่าอะไรกันแน่ คำว่าซุลกอรนัยเนี่ยนะครับ ถ้าแปลตรงตัวเลยก็คือผู้มีสองเขา ซึ่งตรงนี้แหละที่นักวิชาการตีความกันไปหลายแบบเลย บางคนก็บอกว่าอาจจะหมายถึงการที่ท่านปกครองอาณาจักรที่กว้างใหญ่ไพศาลมากๆ ตั้งแต่ตะวันออกสุดไปจนตะวันตกสุด หรืออีกนัยหนึ่ง ก็อาจจะหมายถึงการที่ท่านมีความรู้ที่ครอบคลุมทั้งสองยุคสมัย คือทั้งเรื่องในอดีตและอนาคตเลยก็เป็นได้ครับ เอาล่ะ นอกจากเรื่องชื่อแล้วเนี่ย ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้เราเห็นภาพของท่านชัดขึ้นมากๆเลย นั่นก็คือเรื่องราวการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ 3 ครั้ง ที่ถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานครับ ซึ่งการเดินทางพวกนี้แหละ ที่จะบอกเราได้ว่าคุณลักษณะที่แท้จริงของกษัตริย์ท่านนี้เป็นยังไง การเดินทางทั้ง 3 ครั้งนี้มันเหมือนการบอกโปรไฟล์ของท่านเลยนะครับ ครั้งแรกคือการเดินทางไปทางทิศตะวันตก ที่นั่นท่านต้องตัดสินใจว่าจะพิพากษาผู้คนด้วยความยุติธรรมยังไง ครั้งที่ 2 เดินทางไปทางทิศตะวันออก เพื่อดูแลผู้คนที่ยากลำบาก และครั้งสุดท้าย เดินทางขึ้นเหนือ เพื่อปกป้องผู้อ่อนแอจากการถูกรุกรานครับ เห็นไหมครับว่าจากการเดินทางทั้งหมดเนี่ยทำให้เราพอจะสรุปคุณลักษณะสำคัญๆ ในการเป็นผู้นำของท่านได้เลย นั่นก็คือความยุติธรรม ความเมตตา การปกป้อง แล้วก็ที่สำคัญสุดๆ เลยนะ คือความอ่อนน้อมถ่อมตนครับ ซึ่งโอ้โห บอกเลยว่าเป็นคุณสมบัติของผู้นำในอุดมคติจริงๆ ไม่ว่าจะยุคไหนๆ ก็ต้องการคนแบบนี้ แต่จุดที่พีคที่สุดเลยนะครับ คือวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของท่านเนี่ย มันไม่ใช่การไปรบชนะใคร หรือการพิชิตดินแดนที่ไหนเลยนะ แต่กลับเป็นการสร้างสุดยอดงานวิศวกรรมชิ้นหนึ่งขึ้นมา เพื่อปกป้องผู้คนที่ไม่มีทางสู้ครับ คือกระบวนการสร้างกำแพงเนี่ยต้องบอกว่าล้ำยุคมากๆเลยนะครับ ท่านสั่งให้คนเนี่ยเอาก้อนเหล็กมากองซ้อนกันให้สูงจนเต็มช่องว่างระหว่างภูเขาเลยนะ แล้วก็เป่าไฟเข้าไปจนเหล็กมันร้อนแดงฉาน จากนั้นก็เอาทองแดงที่หลอมละลายเนี่ยราดปิดทับลงไปอีกที กลายเป็นกำแพงที่แข็งแกร่งสุดๆ เพื่อป้องกันการลุกรานจากชนเผ่าที่ชื่อว่ายะจูจและมะจูจหรือถ้าชื่อที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกว่าก็คือก๊อกและมากอกนั่นเองครับ ซึ่งเป็นชนเผ่าที่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้คนอย่างแสนสาหัสเลย โอเค ตอนนี้เราพอจะได้โปรไฟล์คร่าวๆของซูจูรูก็ออลาไนแล้วใช่ไหมครับ ทั้งเรื่องความยุติธรรม การปกป้อง แล้วก็การสร้างกำแพงสุดอลังการ ทีนี้แหละถึงเวลาที่เราจะเอาโปรไฟล์เนี้ยไปเทียบกับบุคคลในประวัติศาสตร์สองท่านนั้นกันแล้ว มาดูกันเลยครับว่าใครจะเข้าเค้ามากที่สุด เรามาดูทีละคนกันเลยนะครับ เริ่มที่อเล็กซานเดอร์มหาราชก่อนเลย คือท่านเนี่ยมีตำนานเล่าขานเยอะมากจริงๆ แต่มีจุดหนึ่งที่ขัดแย้งแบบชัดเจนเลยก็คือ ท่านนับถือพระเจ้าหลายองค์ครับ ซึ่งมันไม่ตรงกับภาพของซูลกอรนัยในคัมภีร์ที่เป็นผู้ศรัทธาในพระเจ้าองค์เดียว อ่ะ แล้วมาดูอีกท่านหนึ่ง พระเจ้าไซรัสมหาราช ท่านนี้เนี่ยโห คุณสมบัติด้านความยุติธรรมนี่ตรงเป๊ะเลย แต่ปัญหาก็คือมันไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนเลยครับว่าท่านเคยสร้างกำแพงที่ว่า หรือเคยถูกเรียกว่าผู้มีสองเขามาก่อน เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะถกเถียงกันมานานเป็นร้อยร้อยปี ค้นคว้ากันมาไม่รู้เท่าไหร่ แต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่มีใครที่ตรงกับโปรไฟล์ของซูลกรนัยแบบ100%เลยครับ ทั้งในแง่ประวัติศาสตร์ แล้วก็ความเชื่อทางศาสนาทำให้ตัวตนที่แท้จริงของท่าน ก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป พอการตามหาว่าเขาคือใคร มันยังหาข้อสรุปไม่ได้ บางทีเราอาจจะต้องลองเปลี่ยนคำถามดูไหมครับ จากการถามว่าท่านคือใคร มาเป็นคำถามที่อาจจะสำคัญกว่านั้นก็คือ เรื่องราวของท่านสอนอะไรให้กับพวกเรา และเนี่ยจะเป็นส่วนที่น่าประทับใจที่สุดในเรื่องราวทั้งหมดเลยครับ คือหลังจากที่สร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ปกป้องผู้คนได้สำเร็จ ท่านรอซูลก็อรนัยกลับไม่ได้โอ้อวดความสามารถของตัวเองเลยแม้แต่น้อย แต่กลับบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นความเมตตาจากพระผู้เป็นเจ้า คือท่านแสดงความถ่อมตนถึงขีดสุดเลย ซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากๆนะครับ ในหมู่ผู้นำที่มีอำนาจ บางทีแก่นของเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่การไปหาว่าตัวจริงท่านคือใครในประวัติศาสตร์ก็ได้นะครับ แต่อาจจะเป็นการทำความเข้าใจบทเรียนที่มันอมตะมากๆที่ซ่อนอยู่ในเรื่องราวนี้ต่างหาก บทเรียนที่ว่าอำนาจที่แท้จริงน่ะควรจะถูกใช้อย่างไร นั่นก็คือใช้ด้วยความยุติธรรม ความเมตตา และที่สำคัญคือความถ่อมตน ซึ่งเป็นบทเรียนที่ไม่ว่ายุคไหนๆ โดยเฉพาะผู้นำในโลกยุคปัจจุบัน ยังคงมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกของเราทุกวันนี้ ที่คนส่วนใหญ่มักจะให้ความสำคัญกับชื่อเสียง กับตัวตน ว่าใครเป็นใคร บางทีเราอาจจะกำลังหลงลืมแก่นแท้ของความเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ไปหรือเปล่า ว่าจริงๆ แล้วมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าพวกเขาคือใคร แต่อยู่ที่ว่าพวกเขาได้ทำอะไรเพื่อคนอื่น และทิ้งอะไรไว้เป็นมรดกให้กับคนรุ่นหลังมากกว่ากันแน่